คือสิ่งที่ เราต้องการ มากที่สุด ในการฝึกตนหรือสิ่งที่จำเป็น ที่สุดก็คือปัญญา แต่ในกระบวนการพัฒนาปัญญา ต้องทำยังไงบ้าง และสิ่งที่ เป็นเงื่อนไข ของปัญญา ที่สำคัญที่สุดคือสมาธิ สมาธิ คือ ความตั้งใจมั่น จิตใจ ไม่หวั่นไหว จิตใจ มั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วุ่นวาย จิตสงบ อย่างมีสติ ดังปัจจัยสำคัญหรือเงื่อนไขสำคัญของสมาธิ ก็คือสติ ตามกระบวนการคือสติ ต่อเนื่อง ทำให้จิตเปลี่ยน มีอาการ หนักแน่นมั่นคงเยือกเย็นผ่องใสเบิกบานมีความสุข ความเปลี่ยนแปลงของ จิตที่ได้รับการฝึกอบรมด้วยสติเราเรียกว่าสมาธิ และเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว เราสามารถน้อมนำจิตมาพิจารณากายใจในปัจจุบัน สามารถเห็นชีวิต ตามความเป็นจริง การเห็นชีวิตตามความเป็นจริงทำให้ กิเลสต่างๆ ดับไปหายไป นำไปสู่ความเป็นอิสระ ภายใน ปัญญาเกิดจากสมาธิ สมาธิเกิดจากสติ ในการทำสมาธิ เรากำลังสร้างเหตุปัจจัย ให้สมาธิเกิดขึ้น สติ คือความระลึกได้ สติ เป็นคู่กับสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือ รู้ตัวรู้รอบรอบคอบ สำนึกในบริบท เวลา คน จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันนี้โอ้สมาธิเขาดี หรือเขามีสติกับงาน แต่แท้ที่จริงมักจะขาดตัวสำคัญคือสัมปชัญญะ สัมปชัญญะรู้บาปบุญคุณโทษควรไม่ควรรู้บริบท นี่สติจะเกิดขึ้นอย่างไร วิธี ฝึกสติ และสัมปชัญญะ ก็คือการเลือก สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นที่กำหนด เป็นเครื่องกำหนดเป็นเครื่องระลึก ของจิต และพยายาม สร้างความสัมพันธ์ระหว่างจิตตัวรู้ กับ สิ่งที่เราเลือกเป็น เครื่องระลึกเครื่องรู้ของจิต เช่นลมหายใจ สร้างความสัมพันธ์ ในลักษณะที่จิตยอมพอใจ ที่จะอยู่ กับสิ่งนั้น รู้อยู่กับสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในเบื้องต้น เป็นการฝืน ความ เคยชิน มากท่านจะไม่ ลำบากจะไม่ยากได้ยังไง เอาเป็นการท้าทาย แต่ถ้าเราเทียบกับการฝึกอย่างอื่น เช่นฝึก เล่นดนตรีเป็นต้น ก็จะต้องมี ช่วงหนึ่งช่วงแรก ที่มันยากมากๆ แต่ถ้าเราอดทน ไม่ท้อแท้ เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ ในที่สุดเราก็ชนะ ความฟุ้งซ่านต่างๆได้ และสมาธิจะเกิดขึ้น ที่ในการเจริญสมาธิหรือว่าทำให้สมาธิเกิดขึ้น เราต้องศึกษาต้องเรียนรู้ หลายอย่างอย่างเช่นว่านั่งอย่างไร นั่งในอิริยาบถอย่างไร มันจึงจะดีมันจึงจะได้ผล การนั่งขัดสมาธิ ก็เป็นการนั่งในอิริยาบถ ที่เอื้อ ต่อการภาวนา เอื้อต่อการ ฝึกจิต ในการนั่ง ขัดสมาธิ เนื่องถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องการให้หัวเข่า ต่ำกว่าตะโพก แต่หัวเข่าสูงกว่าตะโพกแต่มันจะ ไม่ค่อย จะง่ายในระยะยาว แต่จะวางแขน วางมือวางขาอย่างไร ก็แล้วแต่บางคนก็มีโรคประจำตัวที่ ทำให้ยากขึ้นบ้าง นั่นเรื่องของมือของ ขาของเท้าเนี่ย แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือนั่งตัวตรง และการนั่งตัวตรงควรจะเป็นสิ่งที่เราแบบเช็คเป็นระยะระยะ ว่าอย่างนั่งตัวตรงไหม ส่วนศีรษะเนี่ยคนหัวเรา ก็นึกเหมือนกับว่ามี อะไรที่ดึง กระหม่อมไปถึงเพดาน นั้นตัวตรงมันก็รู้สึกดี ทันที แต่ว่าไม่ใช่จะเป็นการบังคับ ถ้าเรานั่งตัวตรงแต่ไม่เกร็ง บ่อยๆมันก็จะรู้สึกดีมันเอื้อต่อการ ฝึกจิต ถ้านั่งไม่ตรงปัญหาที่เกิดขึ้นข้อแรกก็คือมักจะง่วงได้ง่าย ดังความง่วง ก็เป็น มาร และเป็นสิ่งท้าทาย การปฏิบัติ และเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เท่าทัน สำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆมันจะเป็นคู่กับ ความฟุ้งซ่าน คือเริ่มต้นด้วยความฟุ้งซ่าน พยายามปล่อยวางความฟุ้งซ่าน ถึงขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะง่วง ที่การปล่อยวางความฟุ้งซ่าน นำไปสู่ความง่วง ก็เพราะว่าเราพยายาม ให้จิตใจเราผ่อนคลายเอาความผ่อนคลายเป็นเป้าหมาย ความผ่อนคลายไม่ใช่เป้าหมายการปฏิบัติ เป็นผลพลอยได้ สิ่งที่เราต้องการคือสติ คอยจำไว้ว่าสติต่อเนื่อง คือสมาธิ ถ้าจิตคิดมาก แล้วเรารำคาญก็บังคับเกินไป ความฟุ้งซ่าน อาจจะหายไป แต่เราก็จะเพลินอยู่กับความไม่ฟุ้งซ่าน และสติขาด นั้นเพลินสิ่งใด มันก็เป็นอุปสรรคทางนั้น เราต้องการ รู้เท่าทัน อารมณ์ รู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิด แล้วก็ปล่อยวางกลับมาอยู่ กับ ลมหายใจหรือคำบริกรรม เรื่องลมหายใจ เราก็ กำหนด ตรงไหนก็ได้ส่วนมากส่วนใหญ่ นักปฏิบัตินิยม กำหนดความรู้สึก การสัมผัสของลมหายใจที่ปลายจมูก แต่บริเวณปลายจมูกและภายในรูจมูกและที่ริมฝีปากตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึก ได้ แล้วสร้างความพอใจที่จะอยู่ตรงจุดนั้น บางคน จะชอบกำหนดลมหายใจที่หน้าอก บางคน ชอบกำหนดลมหายใจที่ท้อง ถ้าเราเป็นคนคิดมาก บางทีการกำหนดที่ท้อง จะง่ายกว่าจะดีกว่า นั้นเราก็หา ที่เหมาะกับเรา เราจะอยู่กับลมหายใจตรงไหน แต่ถ้าเราอยู่กับลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่ง เช่นที่ ปลายจมูกหรือที่หน้าอกหรือที่ท้อง แล้วรู้สึกหนักรู้สึกเครียด และรู้สึกง่วง ก็ให้ขยาย ความ เขตความรู้คือให้รู้สึก ในร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะ ลงไปถึงเท้าเลย หายใจเข้าหายใจออก ให้สแกนให้ตรวจความรู้สึก ในกาย ตั้งแต่ศีรษะ ลงไปถึงเท้า หายใจเข้าหายใจออกรู้สึกตัว ซึ่งเราสามารถแบ่งกาย ออกเป็นสี่ส่วน สี่ด้าน ด้านแรกคือศีรษะ ใบหน้าคอ หายใจเข้ารู้ ว่ามี ความรู้สึก ตรงไหนบ้าง อย่างไรบ้าง คือเป็นการฝึกสังเกตการ ฝึก สังเกตกาย ของเราพร้อมกับลมหายใจ ฝึกอย่างไม่ยินดีไม่ยินร้าย ฝึกโดยจิตเป็นกลาง ความรู้สึกที่ปรากฏเองโดยธรรมชาตินั้นไม่ต้อง นึกภาพ แต่ว่ารับรู้ต่อสิ่งที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ธรรมดา โซนที่สองและส่วนที่สอง คือ หัวไหล่แขน มือทั้งสอง หายใจเข้าหายใจออก รับรู้รับทราบ ต่อความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ ในกายบริเวณนี้ รู้เฉยๆ รู้ไม่ไปตื่นเต้นกับมันไม่ไปยินดีกับมันไปรังเกียจมัน แต่ฝึกตัวรู้ พร้อมกับลมหายใจเข้า พร้อมกับลมหายใจออก โซนที่สามและส่วนที่สามของกาย คือลำตัว สังเกต ความรู้สึกที่กำลังปรากฏอยู่เองโดยธรรมชาติ ในลำตัวเรา หน้าอกท้องหลัง ภายในกายเนี่ย หายใจเข้าหายใจออก ตรงนี้จะชัดมากหายใจเข้านี่ อาการของที่ปอดปรากฏชัด หายใจเข้าหายใจออก รู้สึกในลำตัว และโซนและส่วนที่สี่ ของกายคือตั้งแต่ตะโพก ลงไปถึงเท้า หายใจเข้าหายใจออกให้สังเกตให้รับรู้ ต่อความรู้สึก เช่นความรู้สึกในกายส่วนที่สัมผัสกับพื้น กับความรู้สึกที่ไม่สัมผัสกับพื้น ความรู้สึกในขาในหัวเข่า ในน่อง ข้อเท้าเท้านิ้วเท้า ในความรู้สึกเหล่านี้มีอยู่ตลอดเวลาปกติเราไม่ค่อยได้สนใจไม่ได้รู้เลย พอเราครบ กาย สี่ส่วน 1. ศีรษะใบหน้าคอ 2. หัวไหล่แขนมือนิ้วมือ ส่วนที่3ลำตัว ส่วนที่4กายเชิงล่างตั้งแต่ตะโพกลงไปถึงนิ้วเท้า ต่อไปเรารับรู้รับทราบตัวความรู้สึกในกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า สี่โซนพร้อมกันเลย หายใจเข้าหายใจออก มีสิ่งปรากฏอยู่ ความรู้สึกตรงไหน แล้วก็รับรู้รับทราบด้วยจิตเป็นกลางด้วยจิตมีสติ แล้วมันก็ดับไปของมันเอง แล้วเดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่ ปรากฏ แล้วก็รู้ของมัน หายใจเข้าหายใจออก เรากำลังทำความ คุ้นเคย กับร่างกายตัวเอง ที่เป็นประสบการณ์ตรงในปัจจุบัน โดยมีลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเป็นกรอบ หรือเป็นจังหวะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าการอยู่กับลมหายใจมันอึดอัดหรือเครียด เราก็ใช้วิธีนี้แทน ก็เริ่มต้น โดยการ รับรู้ต่อลมหายใจเข้าลมหายใจออกลักษณะเป็นกรอบและเป็นจังหวะ แต่ฝึกตัวสติ การระลึกรู้อยู่ในปัจจุบัน กับความรู้สึกที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบันโดยธรรมชาติ ในศีรษะ ใบหน้าคอ 1หัวไหล่แขนมือนิ้วมือ 2ลำตัว 3กายเชิงล่าง 4กายทุกส่วนพร้อมกัน 5เนี่ยก็ทำหลายรอบก็ได้ทำเร็วๆทำช้าๆแล้วแต่อัธยาศัย นี่การที่จะ เชิญชวนและน้อมนำให้จิตใจ อยู่กับลมหายใจต่อก็คือ พอเรารู้สึกสติ ตั้งมั่นได้ดีบ้างพอสมควรแล้ว เราจึงกลับไปอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งในกาย เช่นที่ปลายจมูก นี่เพื่อจะให้จิตใจยอมอยู่กับลมหายใจไม่เที่ยว คิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ไม่เพลินอยู่กับความทรงจำหรือความ คิดของจินตนาการ เราจะใช้คำบริกรรมช่วยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือถ้าเราถูกกับการบริกรรมและรู้สึกอยู่กับลมหายใจไม่ถูกจริต ทีเดียว แล้วก็เอาคำบริกรรมเช่นพุทโธไม่สนใจลมหายใจเลย สนใจมีสติ รู้ตัวกับคำบริกรรมพุทโธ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  ถ้ารู้สึก ฟุ้งซ่านอาจจะ เราก็ลองเรื่องก็จะทำให้ช้าลงหรือเร็วขึ้น ถ้าง่วงอาจจะพุทโธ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 ก็ได้ คือในการภาวนาแล้วก็ ทดลอง หาข้อวัดปฏิบัติที่เหมาะกับตัวเอง แต่สิ่งที่ต้องการคือสติ ไม่ลืมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มีสัมปชัญญะรู้บริบัติรู้ว่าทำเพื่ออะไร รู้ว่ามีกิเลสอยู่ในใจแล้วหรือเปล่า เมื่อมีกิเลสแล้วจะจัดการกับมันอย่างไร ท่านทำความเพียร ด้วยสติ ด้วยสัมปชัญญะ เราจะได้รู้จักโลกที่เป็นจริง คือโลกที่เรา สัมผัสได้ในปัจจุบันไม่ใช่โลกแห่งความคิด เป็นโลกแห่งความจริง จิตใจเรามันชอบเผลอ ไม่เป็นไรหรอก ให้เผลอแล้วค่อย ดึงกลับมาตั้งต้นใหม่ เรา เบื้องต้นเนี่ยเราเป็นตุ๊กตาล้มลุก ไม่ล้มก็ไม่ได้แล้วล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ สังเกตสิ่งที่ อยู่ในสมองเราซึ่งชวนให้คิดชวนให้ปรุงแต่ง ส่วนมากส่วนใหญ่เป็นเรื่องไร้สาระเสียมากกว่า ไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเลย ที่เราต้องฝึกในการ บริหารจัดการ อารมณ์ภายใน ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ปล่อยละเลย ปล่อยปละละเลยให้มันครอบงำให้มัน สร้างปัญหากับชีวิตเราอยู่เรื่อย จะจัดการรู้เท่าทันรู้ว่าสักแต่ว่าความจำ สักแต่ว่าความคิด สักแต่ว่าของเกิดดับเท่านั้นเอง แล้วก็กลับมาอยู่กับงานเรา งานฝึกจิต ให้ตั้งมั่น ให้รู้ตัว